เปิดตู้เย็นมาแลคตาซอยหมดแล้ว ช่วยแม่ประหยัดด้วยการเติมนมในตู้เย็นกันค่ะ ได้ข่าวว่าที่นานาพันธ์พลาซ่าสาขายโสธรมีโปรโมชั่น Local Low Cost ลดหนักเพราะรักแม่เมื่อซื้อแลคตาซอยขนาด 300 มิลลิลิตร 3 แพ็คแถมฟรีแลคตาซอยรส original 1 แพ็คเติมของเข้าบ้านแบบจอสระอึ้งจึ้งมากเหมาะกับช่วงเศรษฐกิจแบบนี้สุดคุ้ม เพียงแค่นำใบเสร็จมาแลกรับที่จุดบริการได้เลย เหมือนซื้อ 3 แต่ได้ถึง 4 คุ้มมาก อยากได้คุ้มๆแบบนี้ต้องที่นานาพันธ์พลาซ่ายโสธรเท่านั้นนะคะ เวลาเติมแลคตาซอยเข้าตู้เย็นจุกๆ แบบนี้ไปเลยค่ะแม่ต้องภูมิใจในตัวเรามากๆ เพราะที่บ้านทานกันทุกคนไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ลุง และพี่ลอตก็ชอบทานมากๆ วันนี้ก็เลยจัดให้หนึ่งกล่องเลยค่ะ มาช่วยแม่ประหยัดซื้อของเดือนนี้ด้วยโปรโมชั่น Local Low Cost ลดหนักเพราะรักแม่ที่นานาพันธ์พลาซ่าจังหวัดยโสธรค่ะ มาทุกคนได้เวลาทำความสะอาดแล้ว เนื่องจากว่าพี่เมย์โดนตะขาบกัดแล้วก็เมื่อคืนก็โดนไม่ได้โดนสิเมื่อคืนก็เจอตะขาบตัวเล็กอีกก็สยองกันไปเลยนะคะ เพราะเรานอนพื้นด้วย วันนี้ก็เลยจะจัดของทั้งหมดตรงมุมเมื่อกี้เนี้ยเป็นมุมแต่งหน้าของพี่เมย์นะคะ จะยกขึ้นมาไว้บนโต๊ะหมดเลย แล้วก็มุมออมเงินของพี่เมย์ก็จะไว้บนโต๊ะเช่นกันเวลาทำงานก็จะนั่งเก้าอี้เอาเลยค่ะคือจะทำให้พื้นน่ะสะอาดที่สุดแล้วก็จะไม่มีของวางเลยของก็จะยกสูงขึ้นอยู่บนโต๊ะหมดเลยค่ะ เพื่อที่เราจะได้ทำความสะอาดง่ายด้วยเราก็จะได้เห็นด้วย ถ้ามีตัวนู้นตัวนี้มาเราก็จะได้เห็นนะคะมีเนื้อที่เยอะขึ้นด้วยแหละ วันนี้ก็เหนื่อยเลยค่ะ น่าจะได้ทำงานตอนช่วงเย็นเพราะว่าเมื่อยมาก คือกว่าจะแต่งห้องเสร็จ อยากจะบอกว่าห้องนี้นะคะ แต่งมาแล้วหลายรอบก็ไม่ถูกใจไม่ลงตัวสักทีค่ะ ห้องของพี่เมย์ก็จะมีขนาด3คูณ5นะคะ แล้วด้วยความที่เป็น renovate เป็นห้องเก่านะคะ สีก็เริ่มลอกแล้วด้วยแหละตอนนี้ปัญหาก็คือสีลอกนะคะ แล้วมุมโต๊ะคอมของพี่ล็อตเนี่ยก็อยากให้ห่างจากแอร์นิดนึงกลัวน้ำแอร์อะไรเงี้ยจะหยดอะไรเงี้ยค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมบนโต๊ะนั้นอ่ะพี่เมย์จะเอาเป็นมุมออมเงินแล้วก็มุมทำงานของพี่เมย์แล้วก็แต่งหน้าโต๊ะเดียวเลยค่ะเพราะว่าพี่เมย์กับพี่ล็อตเคยทำโต๊ะเอาไว้นะคะ ซึ่งเป็นโต๊ะยาวเลยเมื่อก่อนมันเป็นแบบเปิดร้านคอมอะไรเงี้ยก็เลยเอาโต๊ะนั้นนะคะมาหั่นครึ่งแล้วก็เอามาใช้ในห้องนี้เลย จะค่อยๆทยอยนะคะเพราะว่าของสินค้ารีวิวนะคะ สินค้าตัวอย่างฟรีที่ส่งมาก็เยอะด้วยพี่เมย์ก็ต้องยังแบบว่าไม่ค่อยได้ทยอยนะวันนี้ก็รับอีกแล้วเดี๋ยวช่วงเย็นก็รับอีกสินค้านะคะ ก็เลยมันก็จะของเยอะด้วย คราวนี้เราก็มีโต๊ะไว้ค่ะเผื่อถ้ามีของมาอะไรมาเราก็จะไว้บนโต๊ะโซฟาก็เยอะมากตอนนี้เคลียร์ของออกให้หมดเลยค่ะ
นี่แม่มีอะไรมาให้ เสียงเป็นไรแม่ เสียงนั่นเป็นไรอะแม่
แม่เปิดร้านก่อนนะ
แล้วกับเครื่องไอ้
นี่ชื่อ
ครับ แม่
คน
แล้วก็ตัวอะไรวะตัวไหน ตรงนี้การก็ดีกว่า เฮ้ย CCTV ตัวนี้เป็นอะไร โอ้ย โอ้ย ทำสไตล์ได้คิวอ่ะเหี้ย
ได้เวลาตุนช้อนตุนของเก็บแล้วค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าแขกมาบ้านหรือใครมาบ้านเยอะๆนะคะเราจะสามารถนี่ ต้อนรับแขกได้เลยนะคะเพราะว่าสำหรับช้อนกับอันนี้นะพี่เมย์ซื้อมานะคะจะเป็นช้อนกับส้อมนะ10 แถม 10เลยค่ะตะกร้านี้พี่เมย์รีบตุนมาก่อนเลยเพราะว่าราคานี้ไม่ได้แบบไม่ได้ขนาดเนี้ยได้ไปถึง10คู่แบบนี้เลยค่ะ10 แถม 10แบบนี้เลยทุกคนพี่เมย์ก็เลยจัดมาเลยค่ะและเป็นสีทองที่สวยมากๆด้วยแล้วก็นี่ค่ะยังมีช้อนแบบว่าจิ้มผลไม้ปาตรงปาร์ตี้ได้เลยนะคะเพื่อนมาบ้านมาปาร์ตี้ได้เลยแล้วก็อันนี้ก็ต้องตุนค่ะพวกแบบว่าเก็บของผลไม้เนื้อสดอะไรเงี้ยผักสดในตู้เย็นได้เลย ส่วนพิกัดเดี๋ยวรวมไว้ให้หมดเลยถ้าใครนะคะอยากได้พวกเครื่องใช้ในครัวนะเดี๋ยวแปะพิกัดไว้ให้ที่ตะกร้านี้เลยค่ะทุกอย่างแบบดีและถูก ใครอยากได้กล่องมินิมอลแบบนี้นะคะแล้วก็เก็บของได้เยอะแบบนี้เลยนะคะนี้เลยนะกดซื้อได้เลยดูเลยนะคะมีหลายขนาดด้วยสวยมาก เนี่ยทุกคนที่แนะนำว่าจะต้องมีกล่องเนี้ยเอาไว้ติดไว้ที่บ้านนะคะเพราะอะไรมันใส่ของได้เยอะแล้วมันจัดระเบียบทำให้ห้องของเรารกน้อยลงหรือไม่รกเลยนะคะนี่แบบนี้เลยใส่ของได้เยอะแบบนี้เลยค่ะที่รักขาเราจะใส่ของกระจุกกระจิกแล้วก็หาง่ายด้วยถ้าใส่แบบนี้นะคะแล้วเรามาหาของมันจะง่ายด้วยแล้วก็เป็นระเบียบด้วยประหยัดพื้นที่ไปได้เยอะเนี่ยได้พื้นที่เหลืออีกเยอะเลยพอเราก็ใส่แบบนี้นะคะแล้วเราก็สามารถเก็บได้แบบนี้เลยแล้วตัวกล่องนะคะก็สามารถถือได้นะคะมีตัวหิ้วแบบนี้ด้วยมีหลายไซส์หลายขนาดมีลายสวยแบบนี้เลยนะคะมินิมอลมากๆเลยพิกัดได้ที่ตะกร้าเลยค่ะ
ช่วงเนี้ยหน้าฝนยุงเยอะมากหน้าฝนแบบนี้ยุงเยอะทุกบ้านค่ะ ตุนได้ก็ตุนเลยนะคะสำหรับธูปไล่ยุงตัวนี้เพียงแค่จุดไฟนะคะ ก็สามารถไล่ยุงได้เลย แล้วได้เยอะแบบนี้เลยค่ะ ถุงใหญ่ๆแบบนี้เลย พิกัดกันที่ตะกร้า ตอนนี้เหลือเลี้ยงแมวอยู่แค่1ตัวเราก็จะเต็มที่กับเขามากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะมีของอร่อยของดียังไงเราก็จะทุ่มให้เต็มที่เลย วันนี้ก็จะตุนอาหารแมวโอเมก้า 3 รวมรสไก่เนื้อวัวปลาทูน่าและปลาแซลมอน ทั้ง 4 รสชาติแบบนี้เลยค่ะ แล้วฟังเลยนะทุกคนของดีแบบนี้เนื้อจริง 90% ไม่มีสารปรุงแต่งเลยนะคะ ได้ไปทั้งหมด 12 ซองนะคะ ในราคาไม่ถึง 10 บาท รีบตุนให้ลูกรักของเราด่วน
น่ากลัวจะตาย ไปเลย
เนี่ยจะชงกาแฟก็เลยจะมาอวด item เด็ดที่เพิ่งได้มาด้วยไม่มีอะไรนะคะเพราะวันนี้เรามี item เด็ดก็เลยจะชงกาแฟให้ดูเพราะว่ามันคู่กันสั่งมาเพราะแบบนี้เลยเดี๋ยวเรามาเตรียมกาแฟกันก่อนนะคะเพราะว่ากาแฟเราตุนไว้แล้วล่ะ เราตุนไว้สำหรับ 3-4 วันละเพราะว่ากาแฟที่เราสั่งเป็นกาแฟสดจากน่านนะคะตอนนี้น่านน้ำท่วมอยู่ เราก็เลยจำเป็นจะต้อง พึ่งเซเว่นไปก่อนเห็นไหมสั่งไว้หลายเซตเลยนะคะส่วนแก้วน้ำแข็งนะเราก็มาแช่ไว้ตรงนี้เห็นปะ เมื่อวานไปซื้อที่ทำน้ำแข็งมาใหม่นะคะ เมื่อวานไปทำงานที่นานาพันธ์ก็เลยซื้ออันนี้มา30 กว่าบาท อยากได้แบบก้อนเล็กๆ และเป็นซิลิโคนด้วย อันนี้ก็ตรงเลยตรงใจเลย แล้วได้สีชมพูสีฟ้ามาพอดี นี่กดนี่เลยค่ะ ไอเทมเด็ดของเรา เดี๋ยวเรามาประกอบกันก่อน เห็นคนรีวิวเยอะแล้ว เขาให้มาสองชิ้นแบบนี้นะคะ กล่องน่ารักมาก นี่ ทุกคน
น่ากลัวจะตาย
อืม
เห็นไหมนะเขาด่ากันชิบหายไปปวด
ไลฟ์เซิร์ชอ่ะ
เห็นเขาด่ากันไหมนะ
โอเค
มันกลุ่ม
ถอดผม
ไปแล้วทีเลยอะไร
พอ